นะครับ ไม่หาที่
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านครับอยู่กับช่อง คนต้นเรื่องนะครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมพาทุกท่านมาที่วัดโพธิ์ครับบรรยากาศ เทศกาลมหาสงกรานต์วันที่2นะครับ วันที่2นะครับ มาชมบรรยากาศกันเดินมาที่ พระมหาเจดีย์ศรีราชการอยู่ด้านหน้าเลยนะครับก็จะมีซุ้ม อาหารซุ้มเครื่องดื่ม คอยไว้ให้บริการนักท่องเที่ยว เต็มไปหมดเลยด้านในจะเป็น ก่อเจดีย์ทรายนะครับ ภายในพระมหาเจดีย์ศรีราชการเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันเดี๋ยวชมบรรยากาศด้านหน้าก่อนนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปด้านใน อากาศค่อนข้างร้อนนะครับแต่นักท่องเที่ยวเยอะมาก คนต่างชาติทั้งนั้นเลยเดี๋ยวออกทางนี้นะครับ ไปทางนี้ดีกว่าครับ ว้าว เสื้อลายดอกงดงามจริงๆครับเดี๋ยวเข้าประตูนี้นะ เข้าซุ้มประตูนี้ไปดูด้านในกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตรงนั้นนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย มีกระสอบทรายมีทรายมาพร้อมเลยนะครับ งานสงกรานต์ นมัสการพระพุทธไสยญาติวัดพระเชตุพน ปี 2568 ครับ มาที่นี่ก็จะได้เห็น นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ
ก็จะกินนะ
เยอะมากๆเลย แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวสวมชุดไทยนะฮะ เดินถ่ายรูปอยู่ด้านในเป็น เราก็จะเห็นอยู่เป็นประจำนะครับเพราะมุมนี้ ภายใน พระมหาเจดีย์จะมีมุมสวยๆเยอะมากเลย นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านนอกด้วยนะครับ เราชมด้านในบรรยากาศการ ก่อเจดีย์ทราย ต้องบอกว่า ชาวต่างชาติ ให้ความสนใจมากจริงๆครับอากาศ ค่อนข้างร้อนนะแต่ บรรยากาศการท่องเที่ยว วันมหาสงกรานต์ที่วัดโพธิ์คึกคักมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศด้านนอกนะครับ ตอนนี้บ่ายสองกว่าๆนะฮะ ตรงนี้คือเจดีย์ทรายที่ ใส่ภาชนะไว้แล้ว นะครับทำบุญก็แล้วแต่ กำลังศรัทธาของแต่ละคนครับร่วมทำบุญได้ แล้วก็ นำ ทรายนะครับที่ใส่ภาชนะเข้าไปด้านใน ไปทำบุญ โหเรียกว่าเตรียมมาให้พร้อมเลยครับสะดวกสบายมากๆเลย เป็นวัดหนึ่งที่ได้รับความสนใจนะวัดโพในกิจกรรมเยอะมากๆในแต่ละปีนะครับ ปีหนึ่งกิจกรรมแบบ นักท่องเที่ยวคุ้มเลยมาที่นี่นะ ดูอาหารการกินที่ครับ ร้อนๆแบบนี้ถูกใจนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลยมีมะพร้าว น้ำหอมมีของกินโอ้มีของกินเยอะจริงๆครับ วันนี้วันที่2นะฮะ บรรยากาศ คึกคักมากเลยครับ
ที่เราชาวไทยได้จัดขึ้นทุกปี นั่นก็คือวันสงกรานต์หรือที่เราเรียกกันว่าวันปีใหม่ไทยนั่นเอง ซึ่งทางวัดโพ ก็ได้จัดขึ้น ระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 เมษายน พุทธศักราช 2518 เปิดโอกาสให้สาธุชน
ตรงนี้มี ทำบุญด้วยนะครับ
ทุกชนชาติเชื้อชาติ
ว้าว
ได้เข้ามากราบสักการะพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอน
ผ้าป่าลอยฟ้า
ที่สถิตอยู่ในพระวิหารแห่งนี้
นี่เลย ทั้งคนไทยและต่างชาตินะสวมเสื้อผ้าลายดอกสวยๆครับ
แล้วก็ยังได้รดน้ำ พระประจำวัน จากนั้นแล้วก็จะมีจุด ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ซื้อที่ดินถวายวัดโพ
ตรงนี้เป็น
เพื่อสร้างอุโบสถที่จังหวัดราชบุรี
น้ำสงนะครับตามกำลังศรัทธา
10 ตารางวา
ส่งน้ำพระก็น้ำอบไทยนะหอมๆเลยยืนอยู่ไกลๆก็ได้กลิ่นนะ
100 บาท ก็พระนอนได้หนึ่งองค์ ตารางวา100 บาท
เสร็จแล้วก็จะมา
เราก็พระนอนให้หนึ่งองค์
ส่งน้ำพระ เป็น พระประจำวันเกิดนะครับ
ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยครับ
สาธุค่ะ ขออนุโมทนาสาธุค่ะ
1,000 บาทก็ได้10 องค์10 ตารางวา เพื่อสร้างรากฐานให้กับชีวิตและครอบครัวของเรานะครับ
บรรยากาศสุดยอดเลยครับ
อนุโมทนาด้วยนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลายนะครับนอกจากเราได้มาร่วมสืบสานวัฒนธรรม ประเพณี
ขอบพระคุณนะคะขออนุโมทนาสาธุค่ะ
สงกรานต์ นะครับทางจุดนี้ก็บริการให้ ร่วมทำบุญซื้อที่ดิน1 ตารางวา100 บาทเพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมที่หุบกระพงจังหวัดเพชรบุรี ร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เราไม่ได้ทำมีเมตตา ที่จะสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม คุณยายเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะคะ
ซื้อที่ดิน1 ตารางวา100 บาทเรามอบพระนอนให้1 องค์
จุดที่ทำบุญมีอยู่หลายจุดเลยนะครับ
สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม
ตามกำลังศรัทธาเลยมาวัดโพธิ์ทำบุญได้อย่างจุใจเลยครับด้านหน้าของวิหารพระนอนเนี่ยครับ
ขอร่วมโมทนาสาธุทุกท่านนะคะที่มาร่วมทำบุญค่ะขอบคุณค่ะ
คนเยอะมากๆชุ่มฉ่ำเลยนะ บางคนก็ เล่นน้ำสงกรานต์มาแล้วเรียบร้อย
วิวั
จุดนี้อีกจุดหนึ่งน่าสนใจมากๆนะครับ
ช ตุสัพพะโรโค
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าด้านหน้าวิหารพระนอนนี่เนืองแน่นเลย
วินาศ ตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐันติอายุวันโนสุขัง ภะลังโยมต้มเลยนะ พรมน้ำมนต์ให้ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพจัญไรทั้งหลายจงหายไป อายุวัณโณสุขังพลังอิติปิโสวิเศษโสเสเสวิ
ต่อคิวเลยนะฮะต่อคิวปรับพรมน้ำมนต์เลย แล้วก็มารับได้นะครับ ได้มงคล หลังจากได้มงคลแล้วก็จะให้
อ้าว รับได้สายสิญจน์
พระอาจารย์นะครับ
กับพระอาจารย์ได้เลยนะ
ผูกข้อไม้ข้อมือให้ครับ เป็นภาพที่หายากนะครับ เรามาที่วัดโพก็จะได้ชมภาพบรรยากาศแบบนี้ครับ ในทุกๆเทศกาล วัดโพจัดกิจกรรม ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ อย่าง อบอุ่นมากๆเลยครับ ภาพ เป็นภาพที่งดงามนะครับ ใครมาวัดโพก็พอจะทราบ เห็นแล้วก็ชื่นใจครับ วันนี้ผู้คน เยอะจริงๆครับ
100 บาท 1 ตารางวา มอบรางวัล นะครับเป็นที่ระลึก
คึกคักมากๆเลยครับ
เพราะมาแม่ทอง
พาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่าน
ทำบุญเพียงคนเดียว
สัมผัสบรรยากาศการท่องเที่ยว
เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าวาดวัดโพนะครับ
เทศกาลสงกรานต์นะครับที่ วัดโพธิ์ครับ
แต่ถ้าท่านมีโปรแกรมที่จะไปกราบขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าทำ10 ตารางวาท่านได้
ขอบพระคุณค่ะขออนุโมทนา
10 องค์
คึกคักมากๆเลยครับ
สาธุทุกท่านร่วมบุญ
นะครับ
เนี่ยชาวต่างชาติ
นะคะ
ท่านได้ 10 องค์
ก็ มาร่วมทำบุญด้วยครับ
ดีกว่าไปซื้อกระเช้า 2-3 พันบาท ได้ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม
บริวารในครอบครัวของคนที่เรารักด้วย
ช่องคนต้นเรื่องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
นะครับ
แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ
เขียนชื่อ นามสกุล
For Chinese astrology and 7 golden symbols based on zodiac signs.
จำนวน เงิน นะ ครับ ที่เท่าไหร่ฮะ1 ไร่
We are here from the 11th until 16th of April, starting from 8 a.m. until 8. And the fee is only 200 baht per person. Tell your fortunes, get marital good luck. Everyone is welcome. Ladies and gentlemen, welcome to Charity Horoscope Booth. For anyone who wants to check their fortunes, whether it will be well related.